สู้มาแข่งกันแต่ว่า มันมีแรงบางอย่างทำให้รู้สึกว่าเราต้อง สู้ต้องทำโชว์ให้ดี ไม่รู้แต่แบบรักทุกคนมากเลยที่ทุกคนกลับเข้ามาแล้วก็ทำให้บ้านคึกคืนอีกรอบ เจ๋งมากเลย ต้องขอบคุณโทมากเลยค่ะ
ชอบที่เขาบอกว่าอะไรรู้ป่ะ ต้องทำโชว์ให้ดีอ่ะ แบบเรากลับมาต้องสู้อ่ะสู้ทุกคนเลยแล้วต้องทำอะไร ต้องทำอะไรลูก ต้องทำอะไรคะ ต้องทำโชว์ให้ดีใช่ไหมเออชอบมากเลยกิน เจ๋ง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งโผล่เข้าหาอย่าเพิ่งโผล่เข้าหาเข้าแถวเข้าแถวอย่าเพิ่งโผล่เข้าหากัน <laughs> โอเคน้องมิกค่ะ
ก็ คนที่ออกไปตอนนี้หนูว่าทุกคนเข้มแข็งกว่าพวกเราอีก7คนเอง อ้าวขอโทษรู้สึกว่าแบบคือทุกคนที่ออกไปเหมือนได้เรียนรู้ประสบการณ์ข้างนอก และพอกลับเข้ามาเนี่ย หนูว่าทุกคนเข้มแข็งกว่าแล้วก็มีแรงฮึดที่จะแบบทำครั้งนี้ให้ดีที่สุดซึ่งเรา7คนเนี่ย อาจจะไม่มีตรงนั้นซึ่งพอพวกคุณเข้ามาปุ๊บทำให้เราได้รู้ว่า แต่ละวีคที่มันผ่านมาเนี่ย มันต้องสุดพวกเขาได้สิพวกเขาอุตส่าห์มีโอกาสเข้ามาแล้วเนี่ยเราต้องฮึดให้ได้มันเหมือนว่ามันจุดประกายให้ตัวหนูอีกครั้งอะค่ะว่าแบบ มันต้องสุดกว่านี้นะมันอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เราจะได้ใช้ชีวิตในบ้านอีกก็ได้ก็ไม่รู้อะไรเงี้ย ซึ่ง ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากที่ทุกคนได้กลับเข้ามาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันครบ12คนอีกครั้งหนึ่ง เป็นโอกาสที่ดี ในด้านของการพัฒนาตัวเองด้วยแล้วก็ในด้านของ ความการใช้ชีวิตด้วยกันความเป็นเพื่อนกันความรักกันทุกๆคน ก็ ต้องขอบคุณรายการที่ทำให้เราได้กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะแล้วก็ รู้สึกดีมากที่แบบทุกคนบอกว่าแบบเฮ้ยทุกคนดูพวกเราอยู่นะแบบทุกคนแบบคนข้างนอกให้กำลังใจพวกเราไม่ว่าเราจะแบบทำแย่หรือไม่ดีหรืออะไรเขาก็ยังแบบพร้อมให้อภัยแล้วก็ให้การต้อนรับที่ดีอะไรเงี้ยก็ พวกเราใน7คนก็ ต้องสู้เหมือนตอนนี้ทุกคนแบบนำหน้าพวกเราไปแล้วเราต้องแบบเหมือนตามพวกคุณแล้วตอนนี้ ด้วยประสบการณ์ชีวิตที่ได้ออกไปเจอมาแล้วอะไรเงี้ย เราก็จะฮึดกันต่อไป
อืม น้องรอนคะดีมากน้องมิกดีมาก พูดดีน้องรอนนะลูก
ครับก็ของรอนใช่ไหมครับ รอนยังจำแบบณวินาทีแรกที่แบบอาต้อยประกาศว่าแบบทางทูแบบให้เรากลับมาหมดเลยอย่างเงี้ยครับ
อะไรนะ
ทางของทาง <laughs> ทางทูครับที่แบบว่าประกาศให้ว่าเรา
ขอโทษขอโทษ
ทั้งหมดเนี่ยได้กลับบ้านมาพร้อมกันหมด เป็นคอนเสิร์ตแรกครับ
อืม
เราไม่ใช่แค่เราคนเดียวหรอกทุกคนอะ ร้องเพลงธีมตอนจบแล้วมีความสุขที่สุดเลยยิ่งกว่าตอนเปิดอีก เรามีความสุขที่สุดเลยที่แบบ พี่พิงค์ได้กลับมาร้องท่อนนี้แล้วครับเดินมาหาพี่พิงค์จากข้างหลังพี่พิงค์เอาเลยเอาเลยอย่างเงี้ย มีแท็บมาแรปแล้วแบบ คือมันครบอะครับมันครบแบบของแบบ AF5 แล้วแบบ พอกลับมาเนี่ยคือแบบ ที่จริงมันน่าดีใจแต่ปวดหัวมากนะที่บ้านถามคือปวดหัวลงมาคือแบบแต่จริงแล้วแบบดีใจแล้วก็มีความสุขมากที่แบบทุกคนกลับมา มันเหมือนแบบมันครบครับถึงแม้จะขาดอีก4คนนะแต่4คนก็คือคิดถึงอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นพี่เบียร์พี่เดีย แนนแล้วก็พี่เบนแล้วแบบเจอพี่เดียตอนแบบตอนแรกแบบพี่เดียสวยมากแล้วแบบยืนดูอยู่ข้างหลังแบบพี่หนิมกับพี่เดียเพลงลูกทุ่งเลยครับ แบบมันมีความรู้สึกที่แบบ คือกลับมาแบบยอมรับเลยนะครับว่า8 วีคเนี่ยคือมันท้อมันเหนื่อยบ้างเงี้ยพยายามที่จะทำให้ดีที่สุดแต่พอทุกคนกลับมาพอมองปั๊บ พี่หนิมลงมาคนแรกแล้วแบบ
แล้วสิ่งที่เขาพูดล่ะคะสิ่งที่เขาพูดเมื่อกี้เนี่ยทำให้น้องรอนรู้สึกไงบ้าง
โอ้โห คือมันทำให้แบบ มันมีพลังมากขึ้นนะเหมือนคล้ายที่มิกกี้บอกเลยครับเหมือนพลังเราลดลงไปมันหมดลงไปไงพอเรามอง5คนที่กลับเข้ามาแล้วแบบ รู้สึกว่าแบบมันมีแรงพลังที่แบบทำให้เราแบบ ต้องฮึดขึ้นอ่ะ ฮึดสู้แล้วก็แบบต้องพยายามตั้งใจทำให้ดีที่สุดอะพยายามขยันอย่างเงี้ยมันมีแรงจริงๆนะความแบบจากคำพูดของทุกคนที่แบบจากกำลังใจที่กลับมาอย่างเงี้ย มันมีกำลังทำให้แบบต้องพยายามแบบสู้ต่อไปอย่างเงี้ยไม่ว่าวีคหน้าอะไรจะเกิดขึ้นวันเสาร์ที่จะถึงเนี้ย เรารู้ว่าเพลงที่ได้ในวีคเนี้ยมันเป็นเพลงที่แบบทางของทุกคนอะ สนุกกับเพลงให้มากที่สุดเราก็สัญญาว่าเราจะมีความสุข ไม่ว่าใครจะออกไปหรือว่าใครจะได้อยู่ยังไงสัญญาว่าจะไม่มีใครเสียใจเลยเพราะพวกเรา รู้กันอยู่แล้วเรามีกันอยู่เท่านี้ ขอบคุณมากจริงๆครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ปัง
ก็ปั๊มก็ดีใจที่มีเพื่อนๆแบบนี้ทุกๆคนครับ ก็ แรกๆก็แบบ จะพูดอะไรเนี่ย คือปั๊มก็เห็นได้ชัดว่าทุกคนแบบแข็งแกร่งขึ้นเยอะครับเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเยอะ ถ้าแบบมาเทียบกับตัวผมเองคือแบบ ปั๊มท้อพูดจริงๆว่าปั๊มท้อแบบบ่อยมากครับ เหมือนแบบ เราแต่อารมณ์ตัวเองมากกว่าแล้วเราลืมคิดว่าคนอื่นเขาเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่พอมาเห็นตอนนี้แล้วปั๊มรู้สึกว่าแบบ ยังไม่พอสำหรับปั๊ม มันยังแบบต้องพยายามอีกเยอะครับ จากคำสอนของครูก็แบบ ปั๊มคิดว่าปั๊มโตขึ้นแล้วแต่พอมาเจอแบบนี้มันยังไม่ใช่ครับ มันเหมือนแบบ เราต้องพยายามขึ้นอีก เพื่อคนอื่นด้วยไม่ใช่ตัวเราคนเดียว ก็ดีครับส่วนเรื่องอื่นก็แบบใครจะออกช้าออกหลังตอนนี้มันไม่สำคัญแล้วเราปั๊มว่าเราเป็นมากกว่าเพื่อนนะตอนเนี้ยมันเหมือนพี่น้องกันด้วยแหละ จะออกไปหรือไม่ออกยังไงก็พอจบรายการแล้วก็เจอแล้วก็อยู่ด้วยกันเหมือนเดิม แค่นี้ครับ
สุดยอดมากปั๊ม โอ้โห ภูมิใจจัง ภูมิใจปั๊มมาก พี่กีลูก
ครับก็สำหรับกีนะครับ กีรู้สึกว่า 5 คนนี้เป็นแบตเตอรี่ก้อนใหม่ ที่มาเปลี่ยนให้พวกเราทุกคนเลยนะครับ มันแบบเราใช้มานานแล้วมันก็แบบมีเสื่อมบ้าง มีชาร์จไม่ติดบ้างอะไรเงี้ยแต่มันแบบ นี่แหละ คือแบบ ก้อนใหม่เลยทำให้พวกเรา12 คนแบบ มีพลังที่แบบ มาจากไหนไม่รู้ครับที่แบบ อยากจะทำทุกอย่างในบ้านให้มันมีความสุขที่สุดอยากจะแบบอยู่อย่างนี้ ให้นานที่สุดคือต่อไปเนี่ยวีคเนี่ยผมไม่รู้ว่า จะมีใครออกหรืออีกกี่วีคมันไม่สำคัญแล้วตอนนี้มันคือแบบ ทุกคนค่าเท่ากันหมดแล้วไม่ว่าไม่เคยคิดว่าคนนี้ออกไปก่อนคนนี้ออกไปก่อนคนนี้ไปก่อนแล้วจะแบบ อะไรกว่าแต่ทุกคนแบบ ไม่เคยออกไปไหนเลยคืออยู่ด้วยกันแบบนี้แหละแต่แบบ อาจจะไม่ได้เจอตัวแต่พวกเราทุกคน ก็ยังเดินไปดูป้าย เวลาที่เราท้อ ไปฟังเพลงว่านไปดูป้ายของทุกคนที่ทุกคนเขียนมามันแบบ มันก็สร้างกำลังใจพวกเราอยู่แล้วก็คือเหมือนแบบทุกคนยังอยู่ในบ้านหลังนี้แหละแต่ทุกคนก็ ออกไปด้วยตัวเราห่างกันแต่แบบ กี่อยากถ้าความรู้สึกจริงอยากให้แบบวีคเนี่ยเป็นวีคที่แบบ ทุกคนที่ได้ดู AF อ่ะจะจดจำว่าเราทั้ง12คนแบบเฮ้ย AF5 นี่แหละ ไม่ใช่มีแค่แบบ กี่คนอีกคนที่เหลือ5คนสุดท้ายหรืออย่างเงี้ยมันคือแบบ12คนหรือว่า16คน16คนนี้แหละคือแบบ ตัวจริงแล้วคือทุกคนมีศักยภาพหมดครับต้องขอบคุณรายการมากๆที่ให้น้องๆอีก5คนได้เข้ามาแบบพิสูจน์ตัวเองครั้งหนึ่งอ่ะเพราะผมรู้สึกว่า บางคนอ่ะโอกาสเขายังแบบน้อยไปที่แบบเขามีความสามารถมากอ่ะทุกคนมีความสามารถมีของทุกคนแต่แบบ เฮ้ย ยังไม่ได้ใช้นะแต่วีคเนี่ยผมเชื่อว่า ทุกคนได้ใช้ของตัวเองทุกอย่างที่มันมีก็อยากให้แบบ เป็นวีคที่แบบ จำไปอีกตลอดกาลเลยแบบไม่มีวันไม่มีใครลืมว่าเฮ้ย วีคนี้แบบโหได้กลับมาแล้วทุกคนแบบสุดยอดหมดทุกคนอะไรเงี้ย นั่นแหละคือแบบแล้วก็อยากให้แบบความรู้สึกนี้แบบ อยู่กับเราไปนะไม่ว่าใครจะอยู่ต่อไปหรือใครจะออกไปมันก็คือแบบไม่สำคัญแล้วอะคนที่อยู่ต่อ ก็จะได้รู้ว่า เนี่ยเราต้องทำเพื่อที่คนที่ออกไปนะมันแบบ ผมว่าคนที่อยู่ต่อน่าจะแบบ มีความพลังอันยิ่งใหญ่ที่สามารถผ่านไปได้ส่วนคนที่ออกไปแล้วก็แบบ ก็มีความสุขได้ว่าแบบเฮ้ย นี่เราคือครอบครัว AF5 มีครูเป็นแบบ เป็นพ่อเหมือนเป็นพ่อเป็นแม่เลยแหละแล้วก็แบบมีพวกเราเป็นพี่น้องกันแล้วก็ จดจำไว้ว่าไม่ว่าออกไปทำงานหรืออะไรเราก็เป็นอย่างนี้ตลอดไป นะครับ
เป็นพี่ใหญ่ที่พูดดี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 มากนะคะครูรู้สึกว่าเหมือนพวกเราเติมเต็มพลังให้กันซึ่งกันและกันจริงๆนะคะครูอยากให้พวกเราแบบกอดกันแน่นๆให้เติมเต็มพลังซึ่งกันและกันเยอะๆ1 2 3 จำได้ไหมกระทั่งว่าเขียนขาปากกาสีอะไรมีโยนบอล
พ่นไฟนะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ด้วย